สวัสดีครับท่านผู้ชม สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอนำเสนอวีดิทัศน์วิชาชีพสำหรับประชาชนทั่วไป วันนี้ทางสำนักเสริมและฝึกอบรมได้รับเกียรติจากวิทยากรท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์สูง ที่จะมาเป็นวิทยากรบรรยายในวันนี้นะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือท่าน อาจารย์นพวรรณจงสุขสันติกุล สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับวันนี้เราก็จะนำเสนอในเรื่องของการทำกระทงทองเมี่ยงปลาทู ก่อนอื่นผมก็จะขอเรียนถามอาจารย์สักนิดหนึ่งในเรื่องของ การทำกระทงทองเมี่ยงปลาทูนั้นว่ามีขั้นตอน ในการเตรียมอุปกรณ์อย่างไรบ้าง และก็การ ทำไส้ต่างๆในการที่จะทำกระทงทองเมี่ยงปลาทูนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มลงมือไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอ่อ เราจะเริ่มในการทำแป้งก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆการที่เราจะทำกระทงทองเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะเตรียมแป้งไว้ล่วงหน้าได้
ครับ
สองถึงสาม วันนะคะ ส่วนตัวการทำตัวไส้เนี่ย เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
นะคะ ทำในขณะที่เราทานสดๆเลยก็ได้ หรือไส้บางชนิดเราอาจจะทำล่วงหน้าไว้หนึ่งวันก็ได้ เพราะฉะนั้นจะให้ท่านดูวิธีการทำแป้งกระทงที่ที่อร่อยแล้วขึ้นรูปแบบที่สวยงามนะคะ
ครับ
จะเริ่มต้นด้วยการ ตวงแป้งสิ่งแรกนะคะ
สิ่งแรกคือ
ตวงแป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วยตวงนะคะ แป้งข้าวเจ้าคุณจะเห็นลักษณะของค่ะ
เราใช้ครึ่ง ถ้วยตวงนะฮะ
ลักษณะของแป้งข้าวเจ้าเนี่ยจะสังเกตง่ายๆคือเนื้อแป้งจะขาว
ครับ
นะคะ ขาวกว่าแป้งสาลี
ครับ
นะคะ
ทำไมอาจารย์จึงใช้แป้งข้าวเจ้าล่ะฮะ
แป้งข้าวเจ้านี่ทำให้ตัวขนมเนี่ย รูปแบบรูปแบบของของขนมเนี่ยกรอบแล้วก็ รูปทรงอยู่ตัวดีอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ครึ่งถ้วยตวงเท่ากัน
อันนี้แป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้านี้จะไปมีส่วน
อย่างละเท่าค่ะ
ที่ช่วยทำให้
ให้กระทงทองเนี่ยอร่อยกรอบร่วนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ตวงอย่างละครึ่งถ้วยนะคะ
อย่างละหนึ่งครึ่งถ้วยนะฮะ
ค่ะอย่างละครึ่งถ้วยนะคะ ต่อมานะคะ ก็มีส่วนผสมของน้ำปูนใสนะคะ สองช้อน
เราต้องเตรียมน้ำปูนใสไว้
เอ่อ น้ำปูนใสนี่ก็คือ
ยังไงนะฮะ
จะเห็นว่าน้ำปูนใสของของที่เห็นอยู่นี่จะเป็นน้ำปูนใสที่ใสจริงๆก็คือทำมาจากปูนขาว
ครับ
ไม่ใช่ปูนซีเมนต์ขาวหรือปูนขาวที่ใช้ก่อสร้างนะคะเป็นปูนที่ผู้ใหญ่ทานกับหมากนะคะ
ครับ ครับ
นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขามีมีลักษณะของปูนสีขาว ซึ่งทำจากเปลือกหอยสีขาวนะคะ
หาซื้อง่ายใช่ไหมอาจารย์ครับ
หาซื้อง่ายค่ะมีขายทั่วไปถุงหนึ่งสองสามบาทเท่านั้นเองเอามาแช่ไว้ ถ้าจะให้น้ำปูนใสที่มีคุณภาพที่ดีต้องหลังจากสามวันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเอามาแช่น้ำสังเกตว่าปูนขาวที่ดีนะคะ
ครับ จะมีลักษณะ
จะมีฝ้าเกิดขึ้นที่บนบนเหนือน้ำนะคะ จะมีฝ้าขาวๆขุ่นๆเนี่ยนะคะ
อันนั้นถือว่า
นั่นคือใช้ได้แล้วค่ะ
เป็นของดีแล้วนะฮะ
ถูกต้องค่ะค่ะ
ครับ
ก็ตวงใส่มาประมาณสองช้อนนะคะ
สองช้อนนะครับ
ค่ะสองช้อนใส่มานะคะ
เสร็จแล้วก็ต้อง
แล้วก็ใส่น้ำใส่สามส่วนสี่ถ้วยนะคะ น้ำใส่สามส่วนสี่ถ้วย
น้ำสามส่วนสี่นะครับ
ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เติมด้วยไข่ประมาณครึ่งฟองเพื่อให้กระทงเรากรอบแล้วนุ่มนะคะ ตักไข่แดงครึ่งฟองนะคะ ใส่ลงไป
นะครับ อันนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับในการตักไข่
นะคะ ค่ะ ก็แบ่ง
นะฮะ
<laughs> ตักแบ่งได้เลยค่ะครึ่งหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วเรามาคนผสมกันนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้ช้อนส้อมหรือใช้ตะกร้อได้ตามสะดวกนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็
ค่ะ ใช้ส้อมได้
สามารถใช้ช้อนส้อมได้
ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
ลักษณะของเนื้อแป้งกระทงทองเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะของแป้งที่ข้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราจุ่มไปทอดเนี่ยจะได้ติดดีนะคะ
ครับ
ส่วนที่ดีของแป้งตัวนี้นะคะ ถ้าเผื่อเราทอดกระทงทองไปแล้วเหลืออีกนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราใช้ประมาณสัก สามสี่สิบ ถ้วยสำหรับที่จะรับรองแขกที่จะมาเยี่ยมเยียนเรานะคะแล้วแป้งยังคงเหลืออยู่เนี่ยไม่ต้องทิ้งนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าประโยชน์ของแป้งตัวนี้เนี่ยท่านสามารถจะนำไปชุบผักทุกชนิดทอดได้กรอบเหมือนกับที่ที่เด็กๆชอบทานกันนะคะนะคะ
ครับ
หรือไม่ก็มีพวกเผือกมันฟักทองอะไรก็ได้ค่ะมาชุบให้เด็กๆทานเล่นได้เลยนะคะ
ครับผม
แป้งตัวนี้มีสิทธิ์ที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้อีกหนึ่งคืนนะคะ ถ้าเหลือ
เพราะฉะนั้นก็ ก็ให้ข้อคิดไว้นิดนึงคือถ้าเกิดผสมแล้วมันเหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เก็บไว้ได้อีกหนึ่งคืน
ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าถ้าเผื่อว่าจะแบ่งแบ่งออกมาเป็นส่วนเล็กกว่านี้น้อยกว่านี้นี่ท่านคงจะตวงยากขึ้นน่ะนะคะ
ครับ แต่โดยทั่วไปถ้าใช้อัตราส่วนของอาจารย์เนี่ยก็จะพอดีกับที่อาจารย์เตรียมมานะครับ
พอดีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ว่าพอดีเนี่ยในส่วนนี้เชื่อไหมคะ ท่านจะคิดว่าเอ๊ะทำไมทำน้อยจังเลย แต่ตรงที่ว่าน้อยเนี่ยท่านจะต้องใช้เวลาทอดกว่าจะเสร็จในอีกสามชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้กระทงหนึ่งร้อยกระทงเนี่ยค่ะ ในส่วนนี้ท่านสามารถทำกระทงได้ถึงหนึ่งร้อยกระทงเชียวนะคะ
นะครับ นะฮะผู้ชมก็ต้อง
ไม่น่าเชื่อ
มีความอดทนนิดนึงนะฮะในการที่จะทำกระทงเล็กๆนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ
ครับผม
เราก็จะมาแบ่งใส่ถ้วยนะคะ
นะครับท่านผู้ชมก็สังเกตให้ดีนะครับ ก่อนที่จะ
ค่ะ ค่ะ พอเสร็จแล้วค่ะ
ข้ามขั้นตอนไปจะต้องทำอะไรบ้าง
พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราเอามาเทแบ่งใส่ถ้วยนี้เพื่อจะ สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ากระทงเนี่ย
ทำไมต้องแบ่งใส่ถ้วยฮะอาจารย์
ใช่ ทำไมถึงต้องแบ่งใส่ถ้วยเพราะว่าความสูงของแป้งกับตัวกระทงเนี่ยค่ะสำคัญที่สุด
ครับ
เพราะอะไรทราบไหมคะ การทอดกระทงที่ดีเนี่ยนะคะ
ครับ
บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า จะใช้วิธีการทอดแบบไหน ใช้ส่วนข้างนอกหรือใช้ส่วนบางท่านก็คิดว่าใช้ส่วนข้างใน จริงๆแล้วใช้ส่วนข้างนอกนะคะ ที่เราจะจะชุบแป้งเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นกระทงความสูงของกระทงแค่นี้ท่านจะต้องใช้แป้งในถ้วยนี้ให้สูงไม่เกินถ้วยไม่เกินกระทงนี้
อ๋อ ครับ แล้วเมื่อ
เพราะถ้าเผื่อท่านจุ่มไปแล้วเนี่ยตัวแป้งเลยขอบกระทงเข้ามาเนี่ยแป้งจะไม่หลุดจากตัวกระทงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นจะมีปัญหามากจนรอจนกว่าจะไหม้หรือว่าจะต้องเขี่ยกันเละเทะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถึงว่าทำไมถึงจะต้องแบ่งแป้งมาใส่ถ้วยเล็ก
ครับ
เพื่อให้วัดปริมาณของน้ำกับกระทงเนี่ยให้ได้เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาท่านจุ่มลงไปเนี่ยก้นกระทงจะถึงก้นถ้วยโดยที่ว่าน้ำจะไม่เลยเข้าไปในกระทงนะคะ
ครับ ครับ
นี่คือนี่คือส่วนสำคัญนะคะ
อาจารย์สิ่งที่ผมสังเกตอาจารย์นะฮะอาจารย์จะเอากระทงทองเนี่ย
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ใส่ไว้ในกระทะน้ำมันก่อนมันจะได้ร้อน
ตัวกระทงใช่ตัวกระทงนี้ทำด้วยทองเหลือง แล้วก็ทองเหลืองเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีความร้อนเนี่ยเวลาเราจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยนะคะ แป้งจะไม่จับติด
ครับ
นะคะ แป้งจะจับติดกระทงเนี่ยต่อเมื่อตัวเนื้อทองเหลืองตัวนี้มีความร้อน
ต้องร้อน
ยิ่งร้อนมากเท่าไหร่แป้งยิ่งจับหนาขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เวลาเราเริ่มเตรียมงานปุ๊บเนี่ยเราต้องตั้งน้ำมันบนกระทะไว้ก่อนเลยแล้วก็ค่ะ
ไว้รอเลย นะครับ
แล้วก็เตรียมตัวพิมพ์ทั้งหมดที่ท่านจะต้องการใช้เนี่ยแช่ในในน้ำมันไว้ให้เกิดความร้อน
ครับ
นะคะ เพราะความร้อนตัวนี้จะทำให้แป้งเนี่ยจับติดกระทงได้เร็วขึ้นนะคะ
นะฮะ
ถ้ากระทงร้อนแล้วนะคะ เรายกขึ้นมาแล้วเทน้ำมันออกให้หมด พอน้ำมันออกแล้วเนี่ยนะคะ ที่ก้นของถ้วยเนี่ยนะคะ ยังมีน้ำมันเหลืออยู่เนี่ย ถ้าเราไม่เช็ดออกนะคะ เวลาเราจุ่มแป้งเนี่ยแป้งจะไม่ติดนะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำตามขั้นตอนนี้ทุกขั้นตอนนะคะ
นะฮะ ครับ นะครับ
สำคัญที่สุด ไม่งั้นพอเวลามีน้ำมันหล่ออยู่ที่ที่ตรงก้นถ้วยแล้วพอเวลาท่านจุ่มลงไปเนี่ยน้ำมันจะทำให้แป้งหลุดออกไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะจุ่มไม่ติดนะคะ
นะฮะดูให้ดีนะครับอันนี้คือ
ค่ะเนี่ย ค่ะ
วิธีการจุ่มแป้ง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ถ้าแป้งถ้าถ้าพิมพ์ไม่ร้อนเนี่ยจุ่มแป้งก็ไม่ติดด้วยนะคะ จุ่มแป้งไม่ติด ค่ะ
นะครับครับ
พอพอแป้งพอแป้งเริ่มจะสุกค่ะเริ่มเขี่ยออก ค่ะ ค่ะ ท่านสังเกตเห็นว่ากระทงเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะรูปเดียวกับตัวพิมพ์เลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ รอจนกว่าจะสีเหลืองนวลก็ตักขึ้นนะคะ
นะฮะ
ก็จะร่อนขึ้น
นะครับถ้าสังเกตให้ดีนะฮะอาจารย์จะพยายามเช็ดที่ก้นถ้วยอยู่ตลอดเวลานะฮะระหว่างที่มีการ จุ่ม ถ้าเกิดคิดว่ายังไม่หลุดนะฮะเราก็หาช้อนส้อมช่วยนิดนึง ต้องหงายไหมฮะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ สังเกตไหมคะว่าเวลาทอดเนี่ย ทำไมถึงถือแค่ขอบน้ำมันข้างบน เพราะว่าทันทีที่แป้งลงไปในน้ำมันเนี่ยนะถ้าจุ่มลงไปถึงก้นหม้อปุ๊บเนี่ยนะคะตัวแป้งเนี่ยจะฟูขึ้นมาแล้วก็จะมาหุ้มกับขอบทองเหลืองอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
<laughs> ตรงนี้ก็เป็นเคล็ดลับ
เคล็ดลับอันหนึ่ง
นะคะเป็นเป็นส่วนที่ว่าทำยังไงถึงจะให้กระทงสวยทุกกระทงและเสมอกันหมดทุกกระทงพอหลังจากที่เซ็ตตัวเรียบร้อยเราถึงจะนำลงไปที่ก้นหม้อ
นะฮะ ครับ ครับ
พอลงไปสู่ก้นหม้อปุ๊บเนี่ยก้นถ้วยจะตั้งได้หมดทุกอัน
นะครับ
บางคนทำกระทงแล้วตั้งไม่ได้ก็เพราะว่าถือว่าอยู่จนกว่ามันจะสุกแข็งตัวแล้วก้นก็เลยทำให้ป่องขึ้นไปแล้วก็เลยไม่มีไม่มีจุดจุดเรียบนะคะทำให้กระทงวางไม่ได้
ครับ อ๋อ นะฮะ ครับผม นะครับ
ค่ะ
ก็อีกเช่นกันถ้าเกิดยังไม่หลุดก็ต้องหาพยายามหาช้อนส้อมช่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เด็กอาจจะชอบทานพวก
มีไส้อะไรบ้างฮะอาจารย์ที่แนะนำ
พวกข้าวโพดค่ะข้าวโพดผัดกับหมูสับใส่แครอทใส่ถั่วลันเตาลงไปก็ก็น่าทานดีนะคะแบบนั้นก็ได้
ครับ
หรือไม่บางคนอาจจะสะดวกที่ว่าเออทำเป็นลักษณะมีน้ำสลัดอยู่ในบ้านอยู่แล้วเอาทูน่าไปผสมหน่อยนึงใส่มะเขือเทศใส่เอ่อพริกนิดนึงก็ก็เป็นไส้กระทงทองได้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวกคนไทยนิยมก็จะเป็นลักษณะใส่หมี่กรอบ
ครับ
นะฮะกระทงทองหมี่กรอบกระทงทองเมี่ยงปลาทู วิธีการเก็บกระทงให้ได้นานๆท่านสามารถจะใส่ตู้เย็นนะคะ
หลังจากทอดแล้วนี่ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ หลังจากทอดเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างนอกได้สองสามวันท่านคิดว่าสองสามวันท่านก็ยังทานไม่หมดอยู่ดีท่านก็ใส่ในตู้เย็นได้เลย
ถ้าเกิดไม่มีตู้เย็นแล้วอาจารย์
ก็ยังคงกรอบอยู่ ไม่มีตู้เย็นก็ต้องพยายามมัดถุงให้แน่นแล้วกระดาษทิชชู่รองข้างล่างไว้ซับน้ำมันออก
อืม ครับ นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ชม วิธีการผสมไส้เมี่ยงปลาทูนะครับว่าเราจะต้อง เริ่มอะไรก่อนนะครับ
ค่ะ เริ่มด้วยการนำปลาทูที่แกะเรียบร้อยแล้วไม่มีก้างแล้วนะคะใส่ในชามผสมนะคะ
นะครับ
ค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ
ตามด้วยน้ำมะนาวนะฮะ
ตามด้วยน้ำมะนาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเกลือ
ใส่เกลือ ค่ะ ปกติเนี่ยปลาทูจะมีความเค็มในตัวอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเกลือนี่ก็จะใส่แต่เพียงหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่นะคะ
ครับ ใส่เพื่ออะไรฮะอาจารย์
ใส่เพื่อให้รสชาติเข้มข้นขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการนำไปรับประทานกับกระทงใช่ไหมคะแล้วก็จะมีส่วนผสมของผักต่างๆที่จะใส่ตามมานะคะ
เข้มข้นนิดหนึ่ง ครับ นะฮะ
ค่ะพอใส่
คลุกเคล้ากัน
น้ำมะนาวกับเกลือคลุกเคล้าให้เข้ากันไปกับในเนื้อปลาทูแล้วนะคะ
นะฮะ ครับ
ตามด้วยขิงซอยนะคะ
ขิง นะครับ
ค่ะขิงซอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ
ถ้าใครชอบมากก็เติมอีกก็ได้นะคะค่ะ
ขิงนี่มีประโยชน์นะฮะอาจารย์
ขิงนี่ก็ทานแล้วดีใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ เช่นเดียวกันหัวหอมซอย
ตามด้วยหัวหอมซอยหอมแดงนะฮะ
ค่ะ หอมแดงค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สองช้อนโต๊ะนะฮะอาจารย์
สองช้อนโต๊ะค่ะ
นะครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็ต้นหอม
ต้นหอม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะสองช้อนโต๊ะใส่เข้ามา
คลุกเคล้า
ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
นะครับ นี่คือส่วนผสมที่เตรียมไว้แล้วนะฮะเราท่านผู้ชมก็จะต้องเอ่อนำส่วนผสมต่างๆนี้มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ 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 แล้วก็เติมพริกสักนิดหน่อย
ตามด้วยพริก
พริกขี้หนูหั่นนะคะพริกขี้หนูหั่นนะคะ
พริกขี้หนูหั่นนะฮะ
สักนิดหน่อย
เพื่อให้มีรสชาติเผ็ด
เพื่อให้มีรสชาติ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปใส่ในกระทงทองที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อันนี้ถือว่าผสม
เสร็จเรียบร้อยค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะ
ยังเสร็จแล้วนะฮะ ครับ
ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ในกระทงกันละนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ดูวิธีการทำของอาจารย์นะฮะ
ค่ะ
ว่าส่วนผสมที่ทำนี้
เห็นไหมคะ นี่นี่ก็คือเสร็จแล้ว
รสชาติจะเป็นยังไง
ในส่วนนี้เนี่ยนะคะ ท่านผู้ใดที่ทาน เอ่อ ของทอดไม่ได้เนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็นำกระทง นำเมี่ยงปลาทูเนี่ยนะคะ ใส่ในผักแทนกระทงนะคะ จะมีใบเอ่อ
นะครับ
ค่ะมี
เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ
ค่ะใบผักจากใบผักกาดหอม หรือจะเป็นพวกใบที่ทานเมี่ยงคำ เช่นใบทองหลาง หรือว่าใบชะพลู พวกนี้ทานได้หมดเลยนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นผักทางๆเหล่านี้หาได้ง่ายในท้องถิ่นนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถนัดในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันทอดต่างๆก็เปลี่ยนมาเป็นพืชผักที่
ค่ะไม่ไม่ชอบค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็นำมาใส่ในกระทง
เราก็นำส่วนผสมที่เราทำไส้นะครับมาใส่กระทง
ค่ะ ค่ะ ตักใส่แต่ละกระทงนะคะ
น่าทานจังนะฮะ
ค่ะ
ใส่กระทงแล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ถ้าเกิดทำเป็น
ค่ะ
การค้าเราจะจะขายยังไงฮะ
ค่ะ อ๋อ วิธีการเสิร์ฟสำหรับทำการค้าเมี่ยงปลาทูนี่ก็คงจะต้องแยก
นะครับ ครับ
แยกส่วนนะคะกระทงก็คงจะต้องไป
ครับ
เอ่อ ถุงหนึ่ง ส่วนไส้ก็ต้องใส่
อ๋อจับแยกกัน
กล่องค่ะ ใส่กล่อง เพราะว่าถ้าเผื่อเราเสิร์ฟแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
เวลา เอ่อ กลับไปถึงบ้านเนี่ย เอ่อ จะ จะ เอ่อ ไส้เนี่ยคงจะเอียงหกกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์สำหรับคนที่มีทุนไม่มากแต่ว่าจะมาลงทุนทำตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะใช้งบประมาณโดยประมาณสักเท่าไหร่ฮะอาจารย์
เอ่อ ถ้าพูดถึงจุด
ถ้าจะทำ
จุดเริ่มต้นที่เราอย่าไปมอง อย่าไปมองอุปกรณ์
อุปกรณ์
ต่างๆนะคะเราจะมองแค่ที่ว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง
ครับ ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยนะคะ ไม่เกิน
ครับ
หนึ่งร้อย บาท
ไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านสามารถจะทำได้ประมาณ เอ่อ สี่ชุด
สี่ชุด
ค่ะ ก็จำหน่ายกันอยู่ที่ชุดหนึ่งประมาณ
นะฮะ
ห้าสิบ บาท
ห้าสิบบาทโดยประมาณนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โดยประมาณ
แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ความนิยมของในแต่ละท้องถิ่นนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะต้องการมาเรียนเพื่อเพิ่มพูนความรู้โดยเฉพาะเลยเนี่ยก็ติดต่อที่อาจารย์โดยตรงก็ได้นะครับหรือติดต่อมาที่สำนักส่งเสริมดีที่สุดนะครับ
หลังจากหลังจากตกแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็คือถั่วที่เราไม่ใส่ถั่วตั้งแต่ครั้งแรกเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ให้ถั่วมีความชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องมาใส่ถั่วทีหลังเพราะว่าท่านคง
อื ม นี่คือเคล็ดลับนะเคล็ดลับ
ค่ะท่านคงเคยรับประทานถั่วที่มีความชื้นกับถั่วที่กรอบเนี่ยมันจะต่างกันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแม้ทั้งกลิ่นที่ท่านหลังจากที่ท่านเคี้ยวเนี่ยท่านจะได้กลิ่นที่แตกต่างไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามักจะโรยถั่วข้างบนนะคะ
ผมคิดว่านะฮะ
ค่ะ
ท่านบรรพบุรุษเนี่ยคงคิดไว้แล้วนะฮะสมัยก่อน
ค่ะ
ใส่ถั่วไปเพื่ออะไรใส่ผักชีไปเพื่ออะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะมีประโยชน์ทุกอย่าง
นั้นเราก็ต้องใช่เราก็ต้องมานำนำมาสื่อให้ได้ตามที่ตามที่ท่านคิดไว้นะคะ
นะฮะ นะฮะ ครับ
สำหรับกระทงทองเมี่ยงปลาทูที่เราทำวันนี้เนี่ยนะคะท่านที่ตามมาตั้งแต่แรกเนี่ยท่านก็คงจะทราบแล้วนะคะในเรื่องการคิดต้นทุนกำไรถามว่าตรงนี้เนี่ยเราลงทุนที่หนึ่งร้อยบาทท่านก็คงจะทราบว่าหนึ่งร้อยบาทที่เราพูดถึงหมายความว่าในส่วนประกอบทั้งหมดที่เราทำณวันนี้เพราะฉะนั้นท่านต้องทราบว่าเป็นไปไม่ได้ทำไมเราถึงพูดว่าหนึ่งร้อยบาทซื้อแป้งมาถุงนึงก็ยี่สิบบาทแต่อย่าลืมนะคะว่าถุงยี่สิบบาทคือหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเมื่อท่านมาแบ่งแล้วเนี่ยท่านทำยี่สิบเท่าของวันนี้ที่เราทำอยู่เพราะฉะนั้นท่านต้องหารออกมาก่อนมันถึงจะเป็นต้นทุนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยบาทถ้าตามเรามาตั้งแต่ต้นเนี่ยแป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโลเนี่ยสิบเจ็ดบาทถ้าท่านแบ่งมาเป็นแค่หนึ่งส่วนยี่สิบเนี่ยท่านลงทุนเท่าไหร่ใช่ไหมคะท่านก็ต้องทราบนะคะว่าหนึ่งร้อยบาทวันนี้เราหมายถึงทั้งหมดที่เราทำณวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยที่เราทำหนึ่งร้อยบาทเราทำกระทงได้หนึ่งร้อยกระทงเราจำหน่ายในกระทงที่สามบาทถามว่าถ้าท่านทำหนึ่งร้อยบาทได้กำไรอีกสองร้อยบาทก็คือสามร้อยบาทที่ท่านได้วันนี้เนี่ยท่านยังคงคิดว่าท่านจะทำงานโดยปกติหรือว่าอยากจะมาทำงานส่วนตัวของท่านเอง
ครับ ครับ
นะคะ
นะฮะ
นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นที่ท่านจะทำงานด้วยตัวท่านเองในเวลาแค่เพียง สองถึงสาม ชั่วโมงและท่านยังมีเวลาเหลือที่จะทำงานบ้านโดยไม่ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของแม่บ้านนะคะ
ครับ นะครับ
ก็ก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายมีมีความคิดริเริ่มสักทีหนึ่งนะคะจากเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทว่าหนึ่งร้อยบาททำให้ท่านรวยได้ไหมเรายังมีอีกเยอะมากค่ะสำหรับหนึ่งร้อยบาททำให้ท่านรวยได้เนี่ยนะคะ
มา ลองจุดประกายตัวเอง ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายในวันนี้นะครับทางสำนักเสริมและฝึกอบรมก็จะพยายามถ่ายทอดหรือว่าเผยแพร่สิ่งที่อาจารย์ได้ให้กับเราในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็คิดว่าคงจะต้องลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ